ดีต่อพระอัลเลาะห์นะคะละหมาดเรามักจะหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกนะคะสำหรับประเทศไทย ถ้าเป็นสำหรับที่อื่นก็แล้วแต่นะคะว่าขึ้นอยู่กับว่าเมืองของเขาหรือประเทศของเขาเนี่ยอยู่ที่ทิศไหนของนครเมกกะ เขาก็จะต้องหันหน้าไปทางทิศนั้นที่เป็นทิศของนครเมกกะอย่างของเรานครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียอยู่ทางฝั่งตะวันตกของเราเราก็ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกแบบนี้ นะคะ5เวลานี้มีช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ เช้ามืดนะคะช่วงเที่ยงบ่ายๆนะคะช่วง อะไรอีกคะ ช่วง เย็น นะคะแล้วก็ช่วง อะไรอีกเย็นในที่นี้ก็คือประมาณบ่าย 3บ่าย 4ช่วงค่ำนะคะช่วงพลบค่ำนะคะแล้วก็ช่วงดึกโดยประมาณ นะคะ3การถือศีลอดศีลอดหรืออัสเซานะคะมักจะกระทำปีละ1ครั้งในเดือนรอมฎอนหรือเดือนที่9ตามปฏิทินของศาสนาอิสลามนะคะโดยบังคับตนเองเนี่ยให้งดบริโภคอาหารและน้ำตั้งแต่ตะวันรุ่งอรุณนะคะตะวันรับขอบฟ้านะคะมาจนถึง ตะวันตกดินไปเลยนะคะ เพื่อฝึกจิตใจให้เราเนี่ยตัดขาดกิเลสและรู้ถึงสภาพความยากจน นะคะ ใครบ้างที่ได้รับการยกเว้นว่าไม่ต้องถือศีลอด 1. สตรีมีครรภ์ 2. คนป่วย และ 3. นักเดินทาง แล้วแต่กรณีนะคะนักเดินทางไม่ใช่ว่าเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนวันนี้ฉันไม่ถือศีลอดนะ ก็ไม่ได้นะคะลูก ดูดีๆนะคะ สอนเด็กเยอะเกินนะคะติดคำว่านะคะลูกนะคะลูกมาตลอดเลย4การประกอบพิธีฮัจญ์ พิธีฮัจญ์นะคะในประเทศซาอุดิอาระเบียเราจะทำการปีละ1ครั้ง ในเดือน 12 ของปฏิทินของอิสลามเพื่อปลดเปลื้องความรู้สึกความแตกต่างทางฐานะเชื้อชาติลดความเย่อหยิ่งและฝึกความอดทน และฝึกความอดทน 5. การบริจาคซะกาต ชาวมุสลิมเขาบอกว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องสละทรัพย์เพื่อแบ่งปันแก่ผู้อื่นโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะสละทรัพย์ประมาณ 2.5% ต่อรายได้ทั้งหมดที่ได้ต่อปีนะคะ ให้กับเขา นะคะนี่คือ หลักปฏิบัติ5ศรัทธา6ของศาสนาอิสลามนะคะ จดเพิ่มไปนิดหนึ่งได้ไหมคะ จดเพิ่มไปนิดหนึ่ง ข้อห้ามของศาสนาอิสลาม ข้อควรรู้ดีกว่า 1 อิสลามไม่กินหมูอันนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมคะเพราะว่าหมูเป็นสัตว์สกปรก ของเขานะคะ 2 อิสลามเขาห้ามแตะโดนน้ำลายหมา เพราะมันเป็นแหล่งสกปรกเหมือนกัน สังเกตดูนะคะว่าอิสลามเนี่ยจะ ประพฤติปฏิบัตินะคะจะประพฤติปฏิบัติในทางที่ เน้นสุขลักษณะเน้นอนามัยเป็นพิเศษนะคะอิสลามมักจะไม่ตั้งชื่อเป็นสัตว์ เพราะเขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ประเสริฐอยู่แล้วนะคะไม่ต้องลดตัวเป็นเทียบเท่ากับสัตว์เดรัจฉานนะคะ ไม่ตั้งชื่อเป็นสัตว์ อิสลามห้ามเก็บดอกเบี้ย ห้ามเก็บดอกเบี้ยนะคะเพราะฉะนั้นรู้หรือยังคะเวลาไม่มีเงินเราต้องไปยืมใคร นะคะอะไรอีก ผู้ชาย นะคะมีแฟนหรือว่ามีภรรยาเนี่ยนะคะ ถ้าคนแรกนะคะให้การยอมรับนะคะให้การ ให้เกียรตินะคะก็จะมีแฟนได้4คนมีภรรยาได้4คนและผู้ชาย ต้องผ่านพิธีสุนัตทุกคน สุนัตก็คือการขลิบนะคะขลิบปิกาจูนะคะขลิบปลายอวัยวะเพศชายตั้งแต่เด็กๆนะคะเพราะเขาถือว่ามันเป็นแหล่งรวมความสกปรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้เลยว่าอิสลามนะคะเขาจะ เคร่งครัดมากนะคะในเรื่องของความสะอาด นะคะนี่คือข้อควรรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม โอเคไหมเอ่ย โอเคนะคะ จดเสร็จหรือยัง ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่ต้องโจทย์นะคะ โอเค ผ่านนะคะ มาอีกศาสนาหนึ่งของเรา นั่นก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาถามว่า ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะคะทำไมต้องใช้คำว่าพราหมณ์ฮินดูทำไมไม่พราหมณ์ก็พราหมณ์ไปเลยฮินดูก็ฮินดูไปเลย นะคะ พราหมณ์เกิดก่อนฮินดูแต่เขาแบ่งมาเป็นฮินดูอีกทีหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าฮินดูเนี่ยนะคะเขาเชื่อเรื่องของหลักปฏิบัติ6ประการนะคะที่เราเรียกว่า หลักของการประมาณตนนะคะประมาณตนในที่นี้ก็คือการประมาณเพื่อที่จะนำไปสู่หลักของ อะไรคะ ประมาณตนเพื่อไปสู่ หลักของปรัชญานะคะเราเรียกว่ายุคระบบ6ยุคระบบ6นะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย สังขยะ โยคะ นยายะ ไวเสสิกะ มีมังสะ แล้วก็นยายะ นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ6ประการนี้ทำให้ เพิ่มเข้าไปนะคะนอกจากพราหมณ์ก็เปลี่ยนมาเป็นฮินดู นะคะแต่ การนับถืออะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าเพิ่มสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเรื่องของทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับกายกับจิตหรือว่าการปฏิบัตินะคะทฤษฎีของความรู้และสัจธรรมที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะมันจะนำไปสู่โมกขะ นะคะ ซึ่งโมกขะเนี่ยจะมี3วิธีที่สำคัญใช่ไหมคะคือกามโยคะชยานโยคะแล้วก็ภัตติยโยคะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เป็นศาสนาของพวกที่เรียกตนเองว่าพวกอารยัน อารยันผิวขาวหรือผิวดำคะ ผิวขาวเก่งมากนะคะทุกคนยังจำได้นะคะแปลว่าผู้เจริญในนั้นเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น3วรรณะพราหมณ์กษัตริย์แล้วก็แพทย์และมีวรรณะของชาวพื้นเมืองที่เราเรียกว่าวรรณะสูตรแสดงว่าวรรณะสูตรส่วนใหญ่จะผิวดำผิวดำเราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือพวกดรา วิเดียน ใช่ไหมครับพวกดราวิเดียน เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาวิวัฒนาการมาจากการลัทธิที่บูชาธรรมชาติ นะคะเมื่อก่อนบูชาต้นไม้ นะคะแล้วก็ค่อยวิวัฒนาการเริ่มนับถือเทพเจ้าต่างๆกันมาเยอะแยะมากมายนับถือพระอินทร์นับถือพระพิฆเนศต่างๆจนมายุคของ พราหมณ์นะคะก็มีการนับถือพระเจ้าสามองค์ใช่ไหมคะคือพระอะไรบ้างนะคะ พระ อะไรเป็นผู้สร้างโลก พระพรหม พระอะไรเป็นผู้รักษาทำนุบำรุง พระ นารายณ์ พระนารายณ์เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือพระวิษณุนะคะองค์เดียวกัน ผู้ทำลาย ที่นี้นะคะทำลายโลกคือทำลายความชั่วออกไปจากโลกนะคะนั่นก็คือพระอิศวร หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือพระศิวะองค์เดียวกัน นะคะพระอิศวรหรือพระศิวะ มีคัมภีร์คำสอนที่สำคัญนั่นก็คือคัมภีร์พระเวท นะคะตอนแรกเรามีอยู่3คัมภีร์นะคะ1 2 3เรียกว่าไตรเพทแต่ต่อมาเราเพิ่มอาถรรพเวทเข้ามาทุกคนจำได้ใช่ไหมคะกล่าวถึงเทพทั้งหลายเทพทั้งหลายในที่นี้ฤคเวทนะคะใช้ในการสวดอ้อนวอนพระเจ้า นะคะยชุรเวทกล่าวถึงการบูชาเทพต่างๆมักจะพูดถึงพิธีกรรม เช่นการบูชายัญอย่างเงี้ยเป็นต้น ทุกคนคงจำได้นะคะสามเวทเป็นคำสวดบูชาสรรเสริญเทพโดยการขับน้ำโสม ให้กับเทพโดยเฉพาะพระอินทร์ และอาถรรพเวทคือมนต์ใหม่นะที่ทำให้เกิดมนต์ขาวหรือว่ามนต์ดำถ้าใช้ไปทางที่ดีก็จะนำไปสู่ความเจริญแต่ถ้าใช้ไปทางที่ดีก็จะนำไปสู่ความเสื่อม นึกออกใช่ไหมคะ หวังว่าทุกคนคงจะจำได้ไม่มากก็น้อยนะคะ และที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของนิกายที่สำคัญ นะคะเรื่องของนิกายที่สำคัญเพราะว่านิกายที่สำคัญเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่อยู่แค่4นิกาย นะคะมันไม่มีแค่3นิกายมี4นิกายนะคะเรามักจะคุ้นชินกับนิกายไสวะนิกายไวยสนพแล้วก็นิกายพรหมนิกายพรหมก็นับถือพระพรหมนะคะไวยสนพวิษณุไวยสนพวิษณุนะคะนิกายไสวะก็พระศิวะเป็นใหญ่ นะคะเชื่อว่าพระศิวะเป็นผู้สร้างโลกนับถือโอ๊ย ลิ้นพันกันอีกแล้วนับถือศิวลึง ศิวลึงคืออะไรครับ ศิวลึงก็คือ ปิกาจูนั่นเองนะครับปิกาจูของพระศิวะ เนาะแล้วจะมีนิกายอยู่อีกนิกายหนึ่งที่สำคัญ นะคะ นิกายอีกนิกายหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือนิกาย สักตะ หรือนิกายสักติอันเดียวกัน นะคะนิกายสักตะหรือนิกายสักติเพราะว่านิกายนี้เป็นนิกายที่นับถือหรือว่าบูชา ชายา หรือเทวนารี นะคะชายาหรือเทวนารี เขียนสวยๆแล้วกัน เทวนารีนะคะของ พระพรหมพระนารายณ์พระศิวะ ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่านะคะอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ มาวาดกันสักหน่อยหนึ่ง พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ พระนารายณ์เรียกชื่อหนึ่งพระวิษณุพระศิวะเรียกชื่อหนึ่งว่าพระอิศวร นะคะ ถามก่อนจะไปถามว่าแฟนของทั้งสามพระองค์เนี่ยเป็นใครพระพรหมขี่อะไรคะยานพาหนะของพระพรหมคือ Honda Click ไหมคะไม่ใช่นะคะพระพรหมขี่ หงส์ ไม่ใช่หงส์ธรรมดานะคะ หงส์ทองนะบางคนพูดปุ๊บเปรี้ยวปากนะคะ พระนารายณ์หรือว่าพระวิษณุ อะไรเอ่ย ครุฑเก่งมากทุกคนยังเก่ง พระอิศวรหรือว่าพระศิวะ วัวนนทินะคะพระ พรหมพระนารายณ์พระศิวะนะคะถ้าเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์อักษรเทวนาคลี พระพรหมคือมะ ศิวะคืออะวิษณุคืออุเวลาจำยังไงพระพรหมพระพรหมพรหมะพรหมะพรหมะดูตัวสุดท้ายค่ะพระพรหมพรหมะพรหมะมะ พระวิษณุวิษณุสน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 ุอุ พระศิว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 ะ อ่ะ นะคะ พระพรหมพระนารายณ์พระศิวะนะคะอ่ะมาเข้าเรื่องของเราแฟนหรือว่าชายา ของพระพรหมคือ พระ สุ รัสวดี ของพระนารายณ์คือพระนาง ลักษมี เทวี ของพระอิศวรก็คือ พระนางอุอะไรเทวีคะ ห้ามตอบอุทัยเทวีค่ะอันนั้นแสดงว่าดูละครจากวงช่องเจ็ดเยอะเกินไป ไม่ได้ต้องตอบว่าพระ นางอุมาเทวีอย่าให้นางได้กลายร่างนะคะ ถ้านางโกรธนางกลิ้วกลายร่างขึ้นมานางจะกลายเป็น เจ้าแม่กาลีนะคะอานุภาพพลังการทำลายล้างสูงมากนะคะถึงคู่กับพระศิวะหรือพระอิศวรได้ นะคะ อ่ะใครรู้ก็ไม่ต้องจดนะคะใครไม่รู้ก็จดไปสักหน่อย โอเคไหมคะ เชื่อแหละนะคะว่าคุณครูสังคมทุกคนเนี่ยจะต้องรู้นะคะแล้วก็ผ่านหูผ่านตาเรื่องของต่างๆเหล่านี้มาไม่มากก็น้อยนะคะอยู่ที่ว่าเราจะจำได้หรือจำไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะผ่านนะคะ ค่ะ กลับมาสู่อีกหน้าหนึ่ง นะคะหลักคำสอนพื้นฐาน 1เชื่อในเรื่องของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกใครเป็นผู้สร้างโลกนะคะ พระพรหม 2เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม นะคะกฎแห่งกรรมหรือที่เราเรียกกันว่าสังสารวัฏ เคยได้ยินใช่ไหมคะสังสารวัฏ นะคะ ในที่นี้ขออธิบายหลักของอัตมันกับปรมาตมันไม่รู้ว่าทุกคนจะจำได้กันหรือเปล่า อัตมัน กับปรมาตมัน เอาง่ายๆสั้นๆ keyword นะคะอัตมันคือวิญญาณเล็ก ปรมาตมันคือวิญญาณใหญ่ วิญญาณเล็กกับวิญญาณใหญ่นะคะอันนี้คือภาวะของอัตมัน อันนี้คือภาวะของปรมาตมัน อัตมันเป็นวิญญาณเล็กถ้าตราบใดที่วิญญาณเล็กยังคงไปเวียนว่ายตายเกิด นะคะยังคงเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะคะเราเรียกว่าสังสาระหรือว่าสังสารวัฏเนี่ยนะคะ สังสารวัฏเนี่ยนะคะ ก็จะยังไม่เกิดภาวะโมกขะแต่ถ้าวิญญาณเล็กมารวมกับวิญญาณใหญ่เข้ามาในนี้นะคะแล้วรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในที่สุด นะคะภาวะนั้นก็จะหลุดพ้นจากภาวะการเวียนว่ายตายเกิดนะคะแล้วเข้าสู่โมกขะ ซึ่งการจะเข้าสู่โมกขะนั้นมีได้อยู่3ทางสำคัญคือ1กรรมโยคะ 2ชยานะโยคะ หรือว่าชยนีโยคะก็ได้ค่ะ และ3ภักติยโยคะ3อย่างนี้เราเรียกว่าหลักของโยคะ3กรรมเป็นเรื่องของการกระทำนะคะการกระทำเพื่อนำไปสู่โมกขะเช่นการบูชายัญการอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นชยนะชยนีคือการทำสมาธิรู้แจ้ง นะคะ กำหนดบำเพ็ญเพียร ภักติยโยคะคือยอมจำนนต่อพระเจ้านะคะ จงรักภักดีกับพระเจ้า นี่คือหลักของโมกขะ นี่คือหลักของหมู่สัตว์ โอเคไหมคะ เนาะหลักของอัตมันปรมาตมันนะคะหรือบางครั้งมันก็ไม่ได้ใช้คำว่าอัตมันกับปรมาตมันนะคะแต่บังเอิญเขาใช้คำว่าชีวาตมันกับพรหมันก็ขอให้รู้นะคะถ้าเป็นอัตมันเนี่ยเราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือชีวาตมัน ถ้าเป็นปรมาตมันเนี่ยนะคะเราก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือพรหมัน อัตมันสากลเป็นวิญญาณสากล นะคะ โอเคไหม โอเคนะคะ ผ่าน ต่อไปอีกอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ วรรณะ นะคะวรรณะมีพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรเรารู้อยู่แล้ว นะคะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตร แต่ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรเนี่ยนะคะมันมีที่มาที่ไปมาจากไหนอะไรยังไง พราหมณ์ มักจะเกี่ยวข้องกับนักพรต นักบวช กษัตริย์ เกี่ยวข้องกับนัก ปกครอง ราชา นักบริหาร แบบนี้นะคะนักพจน์นักบวชหรือ ผู้ที่สามารถติดต่อพระเจ้าได้